Kuzco Dance, Kuzco Dance.
Boom baby boom แบบนี้แหละครับ ฉันดาราแล้วก็เธอเป็นแฟนคลับ ฉันสุดจ้าสุดโจยิ่งกว่าใคร ยิ่งกว่าดาวทุกดวงเธอจะช่วยเธอได้ได้โปรดนะมาลีนะเธอคือคู่ฉันนี่นะชอบนักแรมโบลีนะ
ว่าไงนะ
และมาเต้น
Kuzco Dance.
ฉันฉัน
Whoa, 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 มาเป็น Kuzco Dance.
เราเต้นอยู่เราเต้นอยู่
มาเต้น
Kuzco Dance.
ฮ่า
Whoa, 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 มาเป็น
Kuzco Dance yeah
ให้มันสูงสุดฟ้า ไม่ให้ใครต่ำกว่าฮ่าฮ่าไม่เห็นหน้า
Kuzco Dance กันนะ Kuzco Dance.
มาซิ่งกับคุสโก้นี่สิเท่ระเบิดเธอเคยเห็นหรือยังคุสโก้ในชุดวันเกิด ทั้งกล้าทั้งแกร่งมาแรงอย่างนี้ ทั้งโยกและย้ายดิสโก้อินเต็มที่
แค่ผมเริ่มจะโดนใหญ่พวกลายกลาเป็นเกมในเพลงพวกเรารีบมาเป็น Kuzco Dance
ฉันฉัน
Whoa, whoa, whoa มาเป็น Kuzco Dance
อย่างนี้นี่เลยใช่เลย
ชูขึ้น ให้มันสูงสักฟ้า ก้มลง ไม่มีใครตกลง ของขวัญ เย่ไม่ได้นะ Kuzco Dance ที่เราเดิน Kuzco Dance ที่เราเดิน Kuzco Dance ใคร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 ไม่ชอบแล้วไม่พออยากปล่อยก็เชิญเป็น Kuzco Dance
คุณผู้หญิงที่อยู่ในนี้ช่วยขยับสะโพกที
Kuzco Dance
ให้มาเลยนะทุกๆคนเข้ามาจุ๊บฉันสิ
เรามาเต้น
มันอยู่ในเพลงฉะนั้นเธอต้องทำ
Ba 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 ba.